โอเวอร์โอเวอร์ถ้ามีชื่อเสียๆเรื่องผู้หญิงขึ้นมาแล้วจนเป็นปัญหาแบบเนี้ย มีมีผลหมดครับ ผมไม่เอาเลย
เอาแล้วพี่ปัญญาเข้ามาได้ไงเนี่ยพี่
เหมือน
อ้าว
กัน
เฟล
เฟลเฟล มันมีคนนึงอ่ะเขาบอกว่าเขาเป็นลูกเองเขามาหาม้าเฟลพี่ถามว่าแล้วมาหาทำไมเขาบอกว่าม้าเฟลบอกให้หนูส่งข้าวให้ทุกวันวันละสิบจาน เราจะให้เป็นลูกอ่ะให้ส่งข้าวให้ทุกวันบอก
ของผู้ชายไหม
ใช่ผู้ชาย มันบอกว่ามันจะไปขอเป็นลูกไอซิกแต่ไอซิกให้ส่งไม้ห้าร้อยเหล็กห้าร้อยสลับกันทุกวัน
การรวยเลยนะ
มันเลยเลือกไอเฟลดีกว่าเลือกแค่ข้าวสิบจาน
เออ
ทำไมมาตกที่ผมอ่ะพี่
เนี่ยพี่ตีพี่ลูกเต็มเลยนะพี่คนละสิบคนละสิบจานนะพี่รวยอ่ะ
ผมบอกงี้ก่อนเลยว่า การจะเป็นโอเวอร์อะ คืออย่างแรกอะนะชื่อชื่อชื่อที่แบบว่าเสียหายเรื่องผู้หญิงเนี่ย ไม่ไม่ไม่ควรมี ไม่ควรมีเลย แบบ มีกระทั่งแบบทะเลาะจนแบบว่า จนแบบอย่างเงี้ย อย่างอย่างที่เป็นเรื่องวันเนี้ย ไม่ควรมี ไม่ควรมี อันเนี้ยคือโมโหโดนโดนตัดสิทธิ์ทันทีเลย โดยอัตโนมัติเลย อันนี้อย่างนึงก่อนเลย ต่อให้มึงแม่งจะเก่งเทพเจ้าเลยแต่มีเรื่องเสียแล้วไม่เอาเลย ถึงแม้มันจะ มันอาจจะแก้ไขตัวมันเองได้หรืออะไรได้อะแต่ว่า ขนาดมันไม่ใส่สูทอะ มันยังมีได้เลยอะแล้วถ้ามีแล้วถ้ามันใส่สูทแล้วถ้าไม่คิดว่ามันจะมีอีกเหรอ ถูกปะล่ะ
จริงๆยุ่งก็อยากจะขอโอกาสให้เขาหน้า
ป๊อตเสียงหนัง
เสียเสียเสียอาร์ตี้นี่เสีย
ไม่ได้ไม่ได้ ถือว่าปล่อย
เอ้ยอาร์ตี้มันนินทามึงอ่ะ
ต้องต้องยอมตัดต้องตัด โมโหอ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่
พี่ปันพี่ปันปัน
ที่ว่า อยู่ใน list ที่จะเอาเข้าตอนที่ว่าอันนี้ด้วยนะไม่ใช่ว่าจะเอาเข้าหรอกก็คือเป็น list ที่แบบว่า
list ผ่าน list ผ่าน
เออเป็น list ที่ผ่านอ่ะเป็น list ที่ผ่านแต่ว่าพอมาเจอเรื่องนี้ก็คือโดนตัดสิทธิ์โดยอัตโนมัติเลย เพราะว่าตัวโมโหเองอ่ะผมเชื่อว่าตัวโมโหเองอ่ะ เขารู้อยู่แล้ว ว่าถ้ามีเรื่องเนี้ย แล้วเรื่องไปถึงหูโอเวอร์เมื่อไหร่อ่ะ คือ ก็คือไม่ผ่านแน่นอนเพราะว่าเขาเขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าโอเวอร์มันเป็นยังไงอ่ะ
เรื่องมันยาวดีพี่ต้องให้พี่ต้าเล่า ประมาณนั้นแหละ
อันนี้ที่พูดเนี่ยคืออยากให้พวกมึงที่อยู่ในโอเวอร์อยู่แล้วก็ฟังไว้ด้วยนะ เรื่องผู้หญิงอ่ะ คือคนที่มีแฟนอยู่ในแก๊งอยู่แล้วอย่างไอ้บูอย่างอะไรเงี้ยชิวๆคนที่แบบมีเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสหรอก อืม แต่พวกที่แบบจีบไปเรื่อยนู่นนี่นั่นไปเรื่อยอ่ะ
ไอ้ปัญญาเขาว่ามึงอ่ะสำนึกบ้างไอ้สัตว์
นึกว่าบ้านพี่ต้าแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดว่า
เป็นพ่อหนูเป็นคนดี
ไม่แต่กูไม่ไม่มีประเด็น
คือจะจีบจะจีบไปเรื่อยอะไรก็ได้มึงจะเจ้าชู้แค่ไหนกูไม่สนใจหรอกเว้ยเรื่องของมึง จะเลี่ยมทองขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่อย่าให้มีประเด็น แค่นั้นเอง ขอแค่สิ่งเดียว อย่าให้มีประเด็น จะไปซี่ใครมั่วซั่วอะไรยัน โอ ซี ยันอะไรแล้วแต่
เฮ้ย
แต่อย่าให้มีประเด็นเพราะถ้ามีประเด็นไม่ได้ไม่ได้เสียหายแค่ตัวคนเดียว
โอ้ยว่าเอเดนอยู่แล้วเอเดนชอบ โอ ซี แล้วด้วย
สกอร์ไหนไว้จี
สกอร์
อ่ะ วันนี้เรามาคุยเรื่องที่เรียกมาคุยดีกว่า
ตึกปูนเหรอ
ตึกปูนเขาเอาปูนออกแล้วถูกไหม
ใช่
แต่วงยังอยู่เขาออกเขาเอาวงออกหลังเที่ยงคืน
ครับ
อ่าพี่อ้วนครับกรอบพี่อ้วนเหมือนจะเบี้ยวๆนะครับพี่
ไม่ว่าแต่
เขาประชุมอยู่
ว่าแต่คุณพี่มีปัญหาอะไรป่ะครับ
ไม่มีครับพี่ครับ
อุ้ยพี่ปัญญามาเลเซียโดนนำขอบคุณนะเจ็ดแสน
พี่ปัญญาคือผมมันไม่อยากแบบพูดไม่ดีกับพี่นะเว้ย เช่นแบบเมื่อกี้แต่คือแบบพี่แม่ง พูดพูดหน้าโดนอ่ะพูดหน้าโดนจัดอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่แล้วมึงแทงบอลที่อะไรเจ็ดแสนไว้ปัญญ
กลัวพูดไม่ดีแล้วพี่แม่งโกรธไอ้เหี้ย
เขาแทงบอลต่อหมดเลยวันนี้หกเจ็ดคู่
โอ้ปัญญาเก็บเก็บตังค์ไปบ้าง
พี่ปัญญาแทงหมดตัวเลยป่ะนะพี่
แล้วเมื่อกี้มันโทรมามันโดนแกล้งอ่ะ ใจกูมุ่งไปที่อ้วนเลย
เขาหาว่าผมไปแกล้งเขา
โคตรโคตรขี้ฟ้องเลยนะเว้ยเอะอะฟ้องแล้วไม่ได้แล้วเรื่องไม่จริงนะนะที่ฟ้อง
แล้วหากูไปแกล้งเขากลายเป็นกูซวย
ไอหัวลิงอ่ะแม่งเอารถกูไปเฮ้ยเอ้ย ก็พาวใส่ไปเด็ดพาวไม่ได้
พอพอพอไม่มีคนแกล้งก็ไปหาว่าเขาแกล้ง
ได้ไงรถผมอยู่นี่ผมนั่ง
มันโทรมากูไอเอเดนแม่งฆ่ากูยี่สิบรอบแล้วบอกไงเอเดนยี่สิบรอบ
เออแม่งโทรไปฟ้องพี่บอกโดนผมไล่แทงผมไม่มีมีดเว้ย
เอเดนแม่งฆ่ากูยี่สิบรอบแล้วเฮียมึงบอกมันหน่อยเด็กกูงอมแล้วเนี่ย
แล้วถ้างั้นถ้าพี่โดนแกล้งพี่ไม่ต้องแปลกใจนะพี่ปัญญา พี่อย่าพี่อย่าแปลกใจ
เขาโดนแกล้งนะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ซีเรียสหรอก
แต่แต่แกล้งพอรักเออแต่แค่กลัวกลัวพี่ซีเรียสอยู่เหมือนกันบางที
เอ้ยไม่ซีเรียส
กูรู้มึงเล่นได้รู้แหละแต่ก็ไม่อยากให้กลัวแบบ
กูเนี่ยน้องฟังกูเลยนะว่ากูเนี่ยมาเล่นเนี่ยเพื่อหาความสุขด้วยสนุกด้วยกูไม่มีหรอกไปนั่งซีเรียสไปนั่งอะไรจำไว้
ไม่บางทีผมมากลัวกลัวอย่างเดียวกลัวตอนพี่ซีเรียสคือ บางที
ไม่มีไม่มีมึงฟังมึงฟังกูนะฟังกู
แบบวันนี้ไม่คิดเอาอยู่ดีมันมาคิดไว้
ไม่มี
มันประเด็น
มึงฟังมึงฟังกูนะฟังกูดีๆกูผู้ใหญ่โตแล้ว
ไปอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เด็กเข้าใจเปล่าที่แบบไปเล่นกับน้องมันได้อะไรเหี้ยเดือดจะเอาอารมณ์นอกอารมณ์ในอารมณ์ไม่ดีมา
ไม่แต่มันก็มีนะคนที่แบบเล่นได้แบบพี่แล้วแบบบางทีน้องไม่เล่นเลย
อยู่ดีวันนั้นเขาเออเขาพอเขารู้สึกว่าเราเกินไปเฮ้ยมึงเกินไปนะไม่โอเคนะเรียบร้อย
ไม่แล้วพี่ปัญญาพี่มาหาความสุขเหรอพี่ งั้นความสุขของพี่ผมขอได้ไหมเจ็ดแสนเนี่ยผมไม่ให้นะ
ไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
เอาพูดต่อเลยไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสเรื่องกู
มึงแทงบอลกันเยอะเกินไปนะไอ้
ตึกตึกปูนเนี่ย
เขามาแทงเองอ่ะ
ตึกปูน
นะตึกปูนเรา พอมันเอาออกแล้วเนี่ยแล้วเขาเพิ่มปูนทั้งแมปมาเนี่ยคิดว่าปูนมันจะเฟ้อเหมือนเดิมไหมหรือว่าจะน้อยลง
น้อยลงครับเฟ้อน้อยลง
เอ่อพูดได้ว่าหลายๆคนได้เข้าถึงพี่เพราะมันกระจายกันอยู่ทั้งเมืองเลย
ตอนแรกถามว่าเฟ้อไหมมันก็ไม่เฟ้อหรอกแต่มันอยู่ที่เราเยอะ
ใช่
อยู่ที่เราอยู่ที่ on the on the rock เยอะแต่ถ้าแบบเนี้ยต่อให้มันเฟ้อมันก็เฟ้อแบบทั่วถึง
ใช่เฟ้อทุกแก๊งเฟ้อทุกคนเพราะว่าเขาเข้าถึงได้ทุกที่ยกเว้นแล้วหมู
โอเค งั้นเราจะคุมเล้าหมู
จะเอาจะเอาท่าเรือด้วยปะล่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอา
เออก็แค่เล้า
เอาแค่เราพอพี่ถ้าเรือใครอยากคุมให้มันไปคุมเลย
เมืองบนมีทั้งปูมีทั้งสายไฟนะสายไฟมีสิบสิบตู้เลยได้เช็คมา
โอ้โหสายไฟหลังสอนอมึงอยากได้กี่เส้นนะ
แต่ข้างบนปัญหาคือ
ข้างบนมันฟรีอะพี่
บนฟรี
มันฟรีตลอดเวลาเลยเหรอ
แทบจะตลอดอยู่แล้วกว่า
มันไม่ตลอดแต่ว่าผมว่ามันตำรวจมันน้อยอะผมเจอแบบเต็มที่สองคันเองที่เป็นหนีมา
ขึ้นไปอะ
มึงจะคุมสายไฟเมืองบนด้วยปะล่ะเอาแค่จุดเดียวนะกูถ้าอยากจะคุมสายไฟกูให้จุดเดียว
ไอ้จุดที่
ปล่อยเล่นฟรีก็ได้มั้ง
ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า
ผมว่าปล่อยเถอะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
เราเราเราก็ได้
แต่บอกเฉยๆว่ามันมีตู้เยอะตรงนั้น
พูดตรงๆพูดตรงๆแล้วเดี๋ยวมันจะดูว่าเราเยอะไป
อืมก็จริงนะปล่อยไปเลย
ไม่ไม่ดีกว่าให้ให้เขาเล่นกันมั้ง
อืมเราขอแค่เราหมูพอจบ
อ่าแค่น้ำหมูก็โอเคแล้วดูแลง่ายด้วย
จุดอื่นแก๊งเงินอยากคุมให้มันคุมเลย ดีเลยถ้ามันคุมอะเวลากูเหงาเงาๆไม่มีอะไรทำกูไปซื้อเรื่องมันที่นั่นแหละปลอมตัวไปจก แต่กูยังไม่ให้ทำนะบอกก่อนนะว่าอันนี้ยังไม่ให้ทำนะการปลอมตัวไปจกในจุดที่ สมมุติว่าเรารู้แล้วว่าเอ้ยมันมีอยู่แล้วล่ะ
แต่เราเราเราเป็นโจรเราไม่เอาเรื่องของเราไม่ใช่เหรอ
ไม่พี่ ผมจะบอกอย่างนี้เอ่อตอนเนี้ยมันไม่มีปล้น มันไม่มีปล้นไม่มีอะไร ใช่อยู่ว่าถ้าเราเป็นโจรเราไม่เอาเรื่อง แต่เราจะซื้อเรื่องบางแก๊งด้วยวิธีนี้ก็มี เช่นปลอมตัวไปจก
แล้วตอนนี้ไม่มีตึกแดงแล้วด้วยถ้าไม่มีการปลอมตัวแบบเล่นๆแล้วด้วย
อืม
ส่วนใหญ่คือชุดเรียกว่าชุดนอกดีกว่าอย่าเรียกว่าปลอมตัวเลย
เอออย่าเรียกว่าปลอมตัวเลยเรียกว่าชุดนอกเลยดีกว่า ใช่เพราะว่าตอนนั้นเราเราเราตั้งใจใส่หน้ากากใส่อะไรเพื่อแค่ที่ตึกปูนเท่านั้น แต่ตอนนี้เราจะใส่ชุดนอก ไม่ใส่หน้ากาก ถ้าเราใส่ชุดนอกเราไม่ใส่หน้ากากนะเขาจะได้ไม่มองว่าเราเป็นโจรใช้เสียงปกติไม่มีปลอมเสียง ถ้ามันรู้ว่าเราเป็นโอเวอร์ก็ปล่อยมันรู้ไป ถ้ามันแทงเราแล้วมันมาขอโทษทีหลังไม่ได้ ต้องมีเสียหายกันบางอย่าง ถ้ามันคุมแก๊งไหนคุมปูน ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือเมืองบน คุมที่ไหนก็ช่าง ถ้าวันไหน รู้สึกว่าหมั่นไส้ รู้สึกว่ากูไม่ happy กูอยากหาเรื่อง กูอารมณ์ไม่ดี กูอยากโดนส้นตีน เดี๋ยวกูสั่งเลยว่าใส่ชุดนอกแล้วไปจก มันแทงหรือต่อยหมัดเดียวหรือพูดจาไม่เข้าหูเอาเลย เอาในที่นี้คือไม่เรียกของนะไปเลย แต่เดี๋ยวให้มันถึงวันนั้นก่อนค่อยว่ากัน ตอนนี้ยังอารมณ์ดีๆอยู่ ประมาณนี้ เข้าใจแหละว่าอยากเล่นแต่เดี๋ยวอดทนก่อนเพราะว่าถุงเหาะเล่นไปตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไร
แล้วถ้าสมมติตอนนี้มันมีคนคุมแล้ว
เออแล้วเราไปจกอ่ะ
เออใช่
แล้วมันแทงเรา ก็ปล่อยเรา
ก็เอา เอา
โอเค
เอา แต่คือ
แต่ห้ามไปแบบรู้ว่าเขาคุม
แต่คือแต่คือจะบอกอย่างนี้
ต้อง
การการไปแบบเนี้ย การไปที่แบบว่ามึงไปจกเองอ่ะชุดแก๊งกูอยากให้ใส่ตลอดเวลา อย่างน้อยคือเกาะต้องใส่
เสื้อยืดได้ไหม
เสื้อยืดได้ไม่มีปัญหาเสื้อยืดก็เป็นเสื้อแก๊งเราอ่ะ
แล้วถ้าเสื้อยืดแล้วปิดสัญลักษณ์ล่ะ
ไม่ได้ดิอันนั้นก็ดูดูหาเรื่องไปนะอันนั้นดูหาเรื่องไป
เออ ใช่ใช่อันนี้เตือนกันหน่อย
คืออันนี้ไม่ได้ไม่ได้ให้ไปหาเรื่องใครนะ
เอานะเสื้อยืด
คืออันไอการหาเรื่องเนี่ย จะอนุมัติจากกูหรือพี่ต้าเท่านั้น แค่สองคนจะเป็นคนอนุมัติได้ ถ้าจะไปจกปกติไปกับหญิงจกเองจกอะไร ใส่เสื้อยืดได้ ไม่ได้ว่าแต่อย่าปกปิดสัญลักษณ์แก๊ง ให้มันสังเกตกันเอาเอง เราไม่ได้มีหน้าที่ให้มันสังเกตแต่ถ้าเราปกปิดอันนั้นมันก็ดูโจ่งแจ้งในการหาเรื่องไปหน่อย
อย่างเช่นมีคนพาแฟนไปจกมันแทงแฟนเราพี่จกให้เราอย่างนี้ก็ต้องปล่อยถูกปะถ้าเราไม่โดน
ต้องปล่อยเราจะไม่ยุ่ง ถ้าแฟนถ้าถ้ามันแทงแฟนเราเราต้องปล่อย
โอเค
ถือว่าให้เกียรติกันในการคุม เขาไม่มายุ่งจุดเราเราไปยุ่งจุดเขาแบบนั้นเขาแค่เขาไม่แทงเราผมว่ามันก็โอเคแล้ว ไม่งั้นชิบหาย ไม่งั้นนะมึง ผู้หญิงหรือใครแม่งเข้าหาโอเวอร์หมดไม่ได้ ไม่เอา ไม่ชอบคนเยอะ อยู่ขอขออยู่แค่นี้พอ คนนอกต้องรับผิดชอบตัวเอง ไม่ใช่หน้าที่ของเรา ประมาณนี้ มีอะไรเพิ่มเติมปะวะเราหมูตอนนี้ยังให้อานาชีอยู่ถูกไหม
ใช่
อานาชี
เมื่อเมื่อเย็นไปช่วยเขาจบอยู่เขามีสองคนเอง
โอเคพี่เอ่องั้นให้อานาชีต่อไปตามคอนเซปต์เดิม
แล้วแล้วแล้วเช่านี่ยังยังมีต่อจากอาราชีไหมหรือหมดแล้ว
เอ่อเช่าจะมีสมหญิงพี่
วันที่สิบเก้า
วันที่สิบเก้าพี่
เรื่องนี้พี่อยากปรึกษาทุกคนนะ พี่มองว่าถ้าเผื่อมีคนเช่า เราควรให้เช่าไม่ควรเก็บไว้จกเอง คิดเหมือนกันปะ
ถูกต้องพี่
หรือว่า
ถ้ามีคนมาขอเช่าควรปล่อยพี่ควรปล่อย
เออพี่ ต่อให้จกเองได้ถ้าเยอะได้น้อยพี่ก็ให้ให้เช่
แต่ว่าราคาจะไม่ใช่แสนห้าแล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
ราคาตอนนี้จะ up เป็นสองแสนห้า
อ่า
up เป็นสองแสนห้า
คือคือถ้าเขาเช่าก็เช่าถ้าไม่เช่าก็จกเอง
ใช่ไม่เช่าเราก็จกเอง
แค่
เพราะว่าตึกปูนไม่มีแล้ว ไม่งั้นก็ให้มึงไปวิ่งหาจกเอาเอง ซึ่งการจกเล้าหมูเราคุ้มครองเหมือนเดิม มีโปรคุ้มครองให้เหมือนเดิม ใครมาจกใครมาทิ่มใครมากวนส้นตีนใครมาแย่ง แย่งได้เหมือนเดิม ประกาศบอกต่อๆกันไปใครมีลูกหลานอยู่แก๊งไหนก็พูดต่อๆไปว่า ยังเช่าได้อยู่ ไม่ได้ติด แต่ราคาอัพเป็นสองแสนห้าต่อวัน ไม่ไม่ไม่ปล่อยเป็นรีนะ ปล่อยแค่เป็นวัน แล้วหมูเหมือนเดิม ใครเจอคนนอกคนไหนมาจก ไม่ใช่โอเวอร์ ถ้าเป็นแก๊งเอาเรื่อง ถ้าเป็นประชาชน เอาเรื่องได้ก็เอา ถ้าเอาไม่ได้ก็ปล่อย ถ้ามันกวนส้นตีนจนแบบ เรียกมันไปมันก็ไม่คงไม่ได้อะไรหรอกทรงมันเรียกมันไปมันคงไม่ให้ มันทรงเลื้อนมาอย่างเงี้ยปล่อยมันไป ถ้ามันมากวนตีนก็ให้มันมากวนตีนไป อย่างน้อยมันก็จกได้แค่ถุงเดียวนั่นแหละ ไม่ตายหรอกถุงเดียวอะเราจกเมื่อไหร่ก็ได้ มันอยากมากวนตีนก็ให้มันกวนตีนไป มันก็แทงมันไปเรื่อยๆอะแทงไปทิ้งเขาให้มันโดนค่าหมอเยอะเดี๋ยวมันก็เลิกมาแล้ว
และอาวุธไอ้แฟงนี่ได้ยังเช็คเช็คเดี๋ยวเช็คหน่อยเลย
เดี๋ยวผมจะไปครับ
มีมีลุ้นไหมมีลุ้นไหมมีลุ้นไหม
กล่องเหรอพี่
ไออาวุธไอ้แฟงอะ
น่าจะได้ขึ้นเลยนะถ้าผมไปเช็คน่าจะได้ขึ้นเลยพี่ น่าจะน่าจะ น่าจะได้ขึ้นเลย ก็ไม่น่ามีอะไรปะตอนนี้ ก็ประมาณนี้ไม่น่ามีอะไร
อืม
โอเค
มีทองแดง
ใคร มีแก๊งไหนที่ อยากทิมอยากอะไรไหมแบบอยากให้จ้องเป็นพิเศษไหม
นั่นแหละ
ล็อก
On the Rock เหรอ ทำไมวะ เอาให้ผลได้ปะ
วันก่อน airdrop มันจบแล้วมันยังฆ่าผมไม่เลิกเลย ขนาดผมปล่อยปล่อยทุกอย่างนะผมก็บอกมาแล้ว
อืมอืมไม่เป็นไร โอเค
เขาก็ฟาร์มฟรีเยอะแล้วไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ได้ฟาร์มฟาร์มฟรีเยอะคนเยอะด้วย
อืมอืม
น่าเล่นอยู่น่าเล่นอยู่
ได้ได้
มันได้ปูนทุกเช้าอะ
แต่เราเคยซ้อมกับเขานี่ใช่ไหม
ไหมพี่
ครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวเราเล่นกับเขาตอนห่อมาดีกว่า ค่อยลองทิมดู ห่อมาค่อยทิม
ใช่รอลองเดียว
อาวุธน่าจะครบแล้วแล้วก็ปูนเหลือเยอะด้วยมันเหมาทุกเช้าอะ
ไม่เป็นไร
คุมสองตึก
ปูนไม่ได้ทำให้มันฆ่าคนได้หรอก อืมไปแยกย้าย
ก็เดี๋ยวผมส่งของแล้วก็ขาย
แล้วหมู แล้วหมูต้องจัดตี้ไปคุมนะวันที่สิบแปด เริ่มสิบแปดนะ
ก็จัดใหม่ใช่ป่ะพี่
ก็ย้อนกลับไปที่เก่าไม่มีแล้วเหรอเทอร์โบ
มีไม่ได้ลบครับ
เออที่เก่ามีอยู่
ที่เก่า ที่เดิม
จะดูหนึ่งนะ อยู่อันเก่าก็อยู่
อืม
เออเทอร์โบก็ลบกลุ่มใหม่แล้วเหลือแต่กลุ่มเก่าอะ
ที่เดิมโอเคนะ
ที่เดิมที่เดิม
กลุ่มหนึ่งเริ่มวันแรกวันที่สิบแปด
อ่ากลุ่มหนึ่งจะต้องเป็นกลุ่มสองครับ
อ่ะ
เพราะกลุ่มหนึ่งจบไปวันรอบที่แล้วเนี่ยที่เมื่อวาน
อ่าโอเคงั้นเป็นกลุ่มสอง
สตาร์ทกลุ่มสองวันที่สิบแปดถ้าไม่มีคนเช่า
สิบเก้าพักมีคนเช่ายี่สิบเริ่มจกอีกที
กลุ่มสาม
กลุ่มสามจบยี่สิบ
ไม่มีอะไรแล้ว ได้ย้าย
เพื่อนไปตู้นะครับผมขายของกับส่งของ
ได้ ไปเออเดี๋ยวมึงอยู่ด้วยเทอร์โบกูต้องคุย
กลุ่มสองกูก็เพิ่งจบไปเมื่อวานกูจบอีกแล้วเหรอ
เอ้า
เออเลิกเลิกไปกลุ่มอื่นก็ได้ถ้าใครเพิ่งจบไปอ่ะ
พูดดิ
ไม่พี่ตีกลุ่มหนึ่งไม่ได้เหรอ
แต่ ว่าเราก็กลับเราก็กลับมารันเหมือนเดิมแล้วไม่เป็นไรเลย
อันนี้ เก่าหรืออันใหม่ อันสี่หรือว่าอันสาม
อันเก่าอันเก่า
พี่ พี่พี่พี่ตีเป็นกลุ่มสองพี่ตีอยู่กลุ่มหนึ่งของเมื่อวานแล้วกลุ่ม
ไอ้
วันแต่วันนี้หลายวัน
กลุ่มสามกลุ่มใช่ไหมพี่หรือกลุ่มสี่กลุ่ม
เออกลุ่มอันนี้คือกลุ่มไหน
สี่กลุ่ม
ไอ้
สาม
สี่กลุ่ม
อันอันนี้ฝากหน่อยนะไอ้ต้ากับไอ้ต้ากับไอ้ตี้อะเบาๆเรื่องหีหน่อยนะครับผม
โอ้ยดูมันพูดอะไรเนี่ยโอ้
พี่ก็เหมือนกันนะเบาๆเรื่องโทษผมบ้างนะ บางทีก็ไม่ให้ผมนะ
อ่ะตะกี้ใช่มึงปะ
ไม่ใช่
กูจำกูจำข้อมือมึงได้อ่ะ
โอ้โห
มึงสั่ง
แม่งโทษ
กลุ่มสี่ที่ผม
กูบอกให้
เหรอ
แม่งโทษอยู่สองคนหนึ่งไอจีสองกูแค่นั้นแหละ
มีอยู่แค่นี้แหละ
แล้วก็จะบอกว่าจำจำรอยสักที่มือได้
กูจะไปนอนโรงพยาบาลบอกเอารถกูคืนมา
เริ่มกลุ่ม กลุ่มแรกเริ่มกลุ่มนั้นอะวันที่สิบแปด
พี่ต้ากลุ่ม
กลุ่มสอง
ก็กลุ่มสอง
ก็กลุ่มสองอยู่ดี
เออนั่นแหละเริ่มกลุ่มกูวันที่สิบแปด
โอเค
คือกลุ่มเราใช่ป่าวะพี่
ใช่ใช่กลุ่มเราแฟง
ทีทีที
อาร์ตี้ต้าจีแฟงโตโต้ไมกี้
มันหลายวันอยู่วันที่สิบแปดอะจริงๆมันเริ่มกลุ่มหนึ่งยังได้เลยเพราะมันหลายวัน
ไม่มีอะไรแม่อ้วนไปแล้วนะ
ครับพี่ไม่มีอะไรพี่ขอบคุณมากครับ
เอ้จุ๊บจุ๊บ
ไปอุดหนุนสอนออีกแล้วเหรอสอนอเขาจะสร้างใหม่นี่คือตังไอ้ปัญญาล้วนๆเลยนะ
ครับผม
เออ
พี่อ้วนติ๊กปูนนั่นหน่อยครับพี่
เออแป๊บนึง
พี่ยังไม่ได้ติ๊กครับ
แป๊บนึงมึง
ไอ้รีคอนอยากได้ไม้มากกว่ามีดเหรอ
แก๊งแพะนี่ปล่อย
ไอ้เรื่องมึงส่งข้อความมาไว้หน่อยส่งข้อความมาไว้หน่อย
เลยใช่ปะ แก๊งแพะนี่ปล่อยแล้วใช่ปะ
อะไรนะครับพี่
ปล่อยไป
แพ้ปล่อยไปแพ้ปล่อยแพ้ปล่อยพี่เห็น
หาเรื่องใหม่
เขามารับคงรับคนแล้วโอเคแล้วไม่เป็นไรให้เขารับคนก่อนไม่งั้นก็ไม่หนุกเว้ยไอ้รีคอนอยากได้ไม้มากกว่ามีดเหรอ
เป็นอารมณ์ตอนนั้นเฉย
ไอ้รีคอน
อ่าแป๊บนึงพี่ผมพิมพ์ข้อความอ่าได้คือ อืมได้พี่เล่นไม้อะได้ครับ แต่ว่าถ้าปักหลังมันก็จะช่วยแกงได้ก่อนเพราะไม้มันเป็น
ไม่ซีเรียสเอาที่มึงอยากได้ ไม่ได้ซีเรียส
อันนี้เดี๋ยวตอนตอนเทนนี่มึงเข้าไปลองกับกูละกัน
ช่วยได้ไม่ได้
ได้
ถ้ามึงไหวไม้ก็ไม้เออ
ได้ได้
ไม่ตอนนี้เล่นปักฉลามกี่อันอะ
ปากฉลามไม่ต้องเยอะหรอกเว้ยถ้าเผื่อไม้แดงมา
ไม่เยอะหรอก
ไม่เข้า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 ใจว่ามันก็ฟังมาเยอะแต่มันบางทีมันก็ต้องใช้ damage นะ
มัน damage มันเบาเดี๋ยวไม้ damage แปดมีด damage สิบเอ็ด
ไม่เป็นไร
ไม้มันก็ไม่ต่างเว้ย
อ้วนอ้วน
เอาพี่
เดี๋ยวลองลองดูมันก่อนมันเล่นไหวเปล่าแค่นี้ดีกว่า
เอาพี่
อ้วนขอขอขอเบอร์ของหน่อยดิ
เอาอะไรพี่พูดเลยพี่
เอากล่องซ่อมกับของเล่นอะไรนะ
กระเป๋าอะไรพี่กระเป๋าอะไร
ของเล่นอะไรไม่เห็นเล่นสักลูก
ก็เล่นไงก็เล่นนะพี่
มึงเอาไปเล่นไหนเนี่ย
เล่นมึงไง
นี่ปัญญาผ้าผ้าผ้าพันแผลเนี่ยพี่เอาไว้ใช้แบบตอนแบบเลือดลดนิดเดียวแล้วพี่ขี้เกียจไปนอนโรงพยาบาลอ่ะเพนเพนเอามาใช้ airdrop กับเวลามีตีอะไรเงี้ย
ไอ้กูขึ้นเหรอ
อะไรเออไปเลย แก้มันไปกับพี่ละ
ไปไหนนะ